สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ Car เจ็ดแปดเก้าเราก็จะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางกันฝุ่นนะครับ แบรนด์ POP นะครับ POP จะเป็นสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าผลิตโดยนี่นะครับ Made in Thailand นะครับหนึ่งกล่องเนี่ยจะบรรจุอยู่ที่ห้าสิบตัว ทางเราก็จัดจำหน่ายตามจำนวนหน้ากล่องนะครับ ลูกค้าถ้าซื้อไม่ถึงห้าสิบตัวเนี่ยทางเราต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้องานด้านในกันนะครับ โรงงาน packing มายังไงบ้าง นี่ครับผม โรงงานจะแพ็คมาแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาหยิบดูด้านเนื้องานด้านในนะให้นะครับ เนื้องานนะครับ ก็จะมีบอกรหัสสินค้านะครับ ด้านหลัง เนื้องานด้านในนะครับ สินค้าตัวนี้จะเรียกว่ายางกันฝุ่นกระบอกเบรกนะครับ จะมีหน้ามีหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้ทั้งตัวแหวน ห้าสองเจ็ด หน้า เอส วี อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยนะครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ยังไงเราก็ขอฝากรายการสินค้าตัวยางกันฝุ่นของแบรนด์POPอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากครับลูกค้าครับ